คุณบอกว่าเราสนุกด้วยกันทั้งคู่ อย่างนั้นเรามาสนุกด้วยกันอีกครั้งดีไหม เขากระซิบลงข้างหู รวบร่างบางเข้ามากอดแนบชิด คิดไม่ถึงเลยว่านายหัวจะร้ายกาจถึงเพียงนี้ หัวใจของเธอกำลังเต้นโครมคราม คิดไม่ออกว่าจะเอาวิธีไหนมาหยุดชายหนุ่มดี ครั้งที่แล้วคุณยังไม่ได้ซื้อยาคุมให้ฉันเลยนะ อยากรีบมีลูกหรอคะนายหัว ไข่มุกยิ้มมุมปากอย่างรู้สึกเป็นผู้ชนะ แต่เปล่าเลย เธอกำลังกลายเป็นผู้แพ้ต่างหาก ดีเหมือนกัน ผมอยากมีลูกมานานแล้ว เขาพูดจบก็รีบครอบครองริมฝีปากบาง ความรู้สึกที่เก็บซ่อนเอาไว้ถูกปลดปล่อยออกมา ไข่มุกเริ่มทำตัวไม่ถูก ครั้งที่แล้วยอมเพราะเธอชอบนายหัว ตอนนี้ก็ยังชอบอยู่ ตอนนั้นนายหัวเมาไม่ได้สติ ตอนนี้มีสติ เธอกำลังตอบสนองอย่างไร้เดียงสา เพราะเธอไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้จริงๆ ตอนเรียน เธอก็ตั้งใจเรียน จนคนที่มาขอคบบอกเลิก เพิ่งคบได้แค่เดือนเดียวเท่านั้น ตอนทำงาน มีคนมาขายขนมจีบ แต่พวกนั้นยอมแพ้ เพราะเธอบ้างาน รู้ตัวอีกทีก็ใกล้ขึ้นคานแล้ว นายหัวเลิกแกล้งฉันเถอะค่ะ ฉันยอมรับก็ได้ว่านายหัวเป็นคนแรก นายหัวภูมินยิ้มกว้าง เมื่อได้ยินว่าตัวเองเป็นคนแรกของไข่มุก เดี๋ยวก่อนค่ะ ไหนนายหัวบอกว่าจะไม่แกล้งฉันแล้วไง ไข่มุกใช้มือยันหน้าอกกว้างเอาไว้ นายหัวกำลังจะจู่โจมจูบเธออีกครั้ง ช่วงนี้นายหัวมักจะหยอดคำหวาน รุกใส่เธอไม่หยุด แต่สิ่งที่ทำให้เธอยังไม่กล้าเปิดใจมากนัก เพราะยังไม่แน่ใจว่านายหัวลืมนงนุชได้หรือยัง ทำอะไรกันน่ะ เสียงของคนที่สามดังขึ้น ทำให้นายหัวภูมินที่กำลังหยอกล้ออยู่กับไข่มุกหยุดชะงัก นงนุชปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่หายไปได้สักพัก หญิงสาวต้องการอะไรจากเขาอีก ปล่อยนางนั่นเดี๋ยวนี้นะภู นงนุชรีบเดินเข้าไปแยกทั้งสอง ออกจากกันน้ำตาคลอ มือบางยกขึ้น อยากจะฟาดไปบนใบหน้าของไข่มุก แต่ถูกมือของนายหัวภูมินฉุดเอาไว้ ปล่อยนะภู นุชจะสั่งสอนมันว่าอย่ามายุ่งกับคนของนุช นุชนั่นแหละที่ต้องหยุด ไม่อย่างนั้นผมจะเรียกตำรวจ น้ำเสียงดุเข้มประกาศอย่างเอาจริง ทำให้นงนุชหน้าซีดเผือด ทำไมภูทำกับนุชแบบนี้ ภูไม่รักนุชแล้วหรอ ใช่ ผมไม่ได้รักนุชแล้ว สิ่งที่คุณทำมันมากเกินกว่าจะให้อภัย เขาเองก็รู้สึกเจ็บปวดไม่น้อยกับเรื่องที่เกิดขึ้น นุชไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจอย่างนั้นหรอ ลากผู้ชายขึ้นห้อง และยังเป็นห้องของเราสองคน ไหนจะเรื่องที่คุณบอกเจ้าหนี้ของไข่มุกอีก นี่หรอไม่ได้ตั้งใจ กลับไปซะ ก่อนที่ผมจะไม่เหลือความทรงจำดีๆระหว่างเราอีก คำพูดของภูมินไม่ต่างจากหนามแหลมคมที่ทิ่มแทงลงมาในหัวใจ สายตา น้ำเสียง ช่างไร้เยื่อใยต่อเธอ นงนุชร้องไห้โฮออกมา ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าได้สูญเสียภูมินไปจริงๆ ชายหนุ่มไม่มีวันกลับมาหาเธออีกแล้ว ภูมินทรุดตัวนั่งลงบนโซฟาหลังจากที่นงนุชกลับไป เขารู้สึกเจ็บ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกโล่งอกที่ทุกอย่างจบลงเสียที ไข่มุกทิ้งตัวลงนั่งข้างๆนายหัว ตอนที่นายหัวเอาตัวมาบังและปกป้องทำให้เธอรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก เธอส่งยิ้มให้กับนายหัว ยื่นมือไปจับใบหน้าของเขาให้หันมาหา ก่อนจะเป็นฝ่ายจู่โจม จูบนายหัวเสียเอง มุก คุณเล่นแบบนี้มันอันตรายมากรู้ไหม นายหัวภูมินพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่า จูบเมื่อครู่ ช่างร้อนแรงจนเขาแทบจะห้ามตัวเองเอาไว้ไม่อยู่ รู้ค่ะ แต่ฉันก็ยอม เพราะมันหมายถึงนายหัวลืมคุณนงนุชได้แล้ว ถ้าเขายังลืมไม่ได้ คงไม่ตอบสนองเธอขนาดนี้ ร้ายนักนะ ผมจะลงโทษคุณ ภูมินอุ้มร่างบางไปยังห้องนอน เขาปิดประตูลง และจะไม่ยอมออกมา ถ้าไม่ได้ลงโทษไข่มุกจนพอใจ การเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาเท่าไหร่นัก แต่เขาดีใจที่ผู้หญิงคนนั้นคือไข่มุก นายหัวภูมินหันไปมองผู้หญิงที่กำลังนอนอยู่ข้างกาย ยามเช้าที่ตื่นขึ้นมาได้เห็นไข่มุกอยู่เคียงข้าง ทำให้เขามีความสุข ตื่นแล้วเหรอคะ ดื่มกาแฟไหม เดี๋ยวฉันไปชงให้ ไข่มุกถามนายหัว ซึ่งกลายมาเป็นคนรักเหมือนทุกเช้า หลังจากคบกันได้สักพัก นายหัวได้ประกาศให้คนงานในฟาร์มได้รับรู้ว่าเธอเป็นคนรัก และกำลังจะมาเป็นนายหญิง คนงานต่างพากันดีใจ รวมถึงป้าละเอียดที่ถึงกับร้องไห้ออกมา เพราะดีใจกับหลานสาวที่ได้พบรักกับผู้ชายที่ดี เดี๋ยวผมไปชงกาแฟให้มุกเองดีกว่า นอนต่อเถอะ ไม่ต้องค่ะภู ช่วงนี้ฉันดื่มกาแฟไม่ได้ อ้าว ทำไมล่ะ ไข่มุกยิ้มออกมาอย่างเจ้าเล่ห์ เปิดลิ้นชักตรงหัวเตียง หยิบบางอย่างออกมา เพิ่งตรวจตอนตี 5นี่เอง ภูมินถึงกับเบิกตากว้าง เขายิ้มกว้างออกมาอย่างดีใจ ในที่สุด เขาก็ได้เป็นพ่อคน คราวนี้คุณต้องรับผิดชอบมุกจริงๆ ห้ามหนีไปไหน ผมจะรับผิดชอบมุก และจะรักคุณคนเดียวไปตลอดชีวิต นายหัวภูมินจูบลงบนหน้าผากเนียน เราจัดงานแต่งกันเลยดีไหมครับ นายหัวรีบเสนอ แล้วแต่คุณค่ะ ทันทีที่ไข่มุกรับปาก เขาจุมพิตลงบนริมฝีปากบาง สวมกอดแฟนสาวอย่างแนบชิด นับวันเขายิ่งรักไข่มุกมากขึ้น ราวกับว่าความรักของเขาไม่มีขีดจำกัด ก่อนที่งานแต่งจะถูกจัดขึ้น นายหัวภูมินได้ทำเซอร์ไพรส์ไข่มุก โดยการไปรับครอบครัวของหญิงสาวมาไว้ที่บ้าน ไข่มุกน้ำตาคลอเบ้า สวมกอดพ่อแม่และน้องสาวด้วยความคิดถึง หลายเดือนที่ผ่านมา เธอทำได้เพียงแต่คุยโทรศัพท์ นับว่ายังโชคดี หลังจากที่ครอบครัวต้องแยกย้ายและมีหนี้สิน ทำให้พ่อของเธอคิดได้ กลับตัวกลับใจหันมาทำงานอีกครั้ง แม้ว่าจะได้ลูกเขยรวย แต่พ่อแม่ไม่เคยทำให้เธอรู้สึกลำบากใจ นอกจากฝากฝังเธอ ขอให้นายหัวดูแลเป็นอย่างดีเท่านั้น งานแต่งถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายในโรงแรม5ดาว ตามความต้องการของเจ้าสาวที่ไม่อยากจัดงานเลี้ยงใหญ่โต แขกที่มาร่วมงานต่างอวยพรให้คู่บ่าวสาวมีความสุข พลอยรินมองพี่สาวของเธอที่ยืนสวยสง่าอยู่บนเวทีอย่างมีความสุข ในที่สุดครอบครัวได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง ไม่คิดว่าจะได้เจอเธอที่นี่ พลอยหันไปมองผู้ชายที่ยืนอยู่ด้านข้าง ดวงตากลมโตเบิกกว้าง นายหัวเผด็จมาอยู่ในงานแต่งได้อย่างไรกัน โชคชะตาช่างเล่นตลกเหลือเกิน ให้มาเจอกับผู้ชายที่ขยี้และเขี่ยหัวใจของเธอทิ้งอย่างไม่ใยดี ขอโทษนะคะ ฉันไม่รู้จักคุณ พลอยถือโอกาสในช่วงที่เจ้าสาวกำลังจะโยนช่อดอกไม้ เดินหนีเข้าไปรวมกลุ่มกับบรรดาสาวโสด นับจากวันที่เขาปฏิเสธและไล่เธอออกมา นายหัวเผด็จก็ไม่ใช่ผู้ชายที่เธอรักอีกต่อไป ทุกสิ่งที่เขาทำไว้กับเธอ มันเจ็บแสบจนเหลือทน นายหัวเผด็จยิ้มมุมปาก มองผู้หญิงที่เดินจากไป ไม่เจอกันแค่ไม่กี่เดือน คิดไม่ถึงว่าสาวน้อยที่เคยหลงไหลพร่ำบอกรักเขาอยู่ตลอดเวลา จะกลายเป็นคนเย็นชาที่น่าสนใจ ไข่มุกยิ้มกว้างสวมกอดเจ้าบ่าวอย่างมีความสุข เสียดายคนที่ได้ดอกไม้ไม่ใช่น้องสาว หลังจากงานแต่งผ่านพ้นไป ครอบครัวของไข่มุกย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันในบ้านหลังใหญ่ ทำให้บรรยากาศของบ้านที่เคยเงียบเหงาคึกคักมากยิ่งขึ้น นายหัวภูมินมองภาพครอบครัวที่อบอุ่นอย่างซึ้งใจ เขาอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายมาตลอดตั้งแต่พ่อแม่จากไป นับจากวันนี้ไข่มุกและสมาชิกใหม่ที่อยู่ในท้องจะมาเติมเต็มชีวิตที่โดดเดี่ยวของเขาให้เต็ม ขอบคุณโชคชะตาที่นำพาผู้หญิงที่แสนวิเศษมาให้กับเขา พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ไข่มุกเดินจับมือสามีป้ายแดง เดินไปตามชายหาด ไปยังบ้านพักหลังเล็ก ที่กลายเป็นเรือนหอของเธอกับเขา ตอนแรกที่หนีเจ้าหนี้มาที่ฟาร์มของคุณ ฉันคิดว่าโชคชะตาโหดร้ายกับฉันมาก คิดไม่ถึงว่าโชคชะตาที่โหดร้ายจะพาฉันมาพบกับผู้ชายที่รัก และเราก็ได้แต่งงานกัน ไข่มุกอมยิ้ม มองผู้ชายที่ยืนอยู่เคียงข้างเธอ ตอนแรกผมคิดไว้ว่าคงรักใครไม่ได้อีก คิดไม่ถึงเหมือนกัน ว่าผมจะตกหลุมรักมุกอย่างง่ายดาย นายหัวภูมินส่งยิ้มให้ภรรยาสาวเช่นกัน ก่อนที่จะดึงไข่มุกเข้ามากอดเอาไว้แนบกาย ยืนมองพระอาทิตย์ที่เปล่งแสงสีส้ม ทอประกายอย่างสวยงามด้วยกัน จบบริบูรณ์ สวัสดีค่ะ นิยายก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ แค่ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่กับนิยายเรื่องหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ